ครับได้ได้
ปูฟ้าบนใหม่
โอ้เขาเขาห้องอ่ะครับ เบิ้งอ่ะเขาห้องอ่ะ
เออ อันนี้บ่อยเบิ้งอันนี้บ่อยเบิ้ง
ไอ้นี่ เขาห้องฝาตู้นวดขึ้นอ่ะ
บอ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 อันนี้บ่อยเบิ้ง
ไอ้นี่ก็คือแบบว่า ลูกน้องเขาเฮ็ดเองเลย
เออ บอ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 
นี่ลูกน้องเขานี่ อืมบ่เคยเฮ็ดหยังเองจักอย่างครับ
โม
ว่า
โม
ว่าว่าลูกน้องไทยแล้วมันเครื่อง
นั่น
กอง
ไอ้นี่บ่มีหยัง
ทำ
สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่เล็กสายดัน
ทำฝารถอยู่แม้ว่า
โม
นี่มื้อนี้มาเบิ่งรถเสียตามาเบิ่งเขาเช็คเรียบร้อยแล้ว
ขาตั้งนี่มันยกยากนะพี่มันต้องทำกับบันไดเลย มันต้องโยกรถหาแล้วก็ยกขึ้นเลย
ก็เขาทำมาแบบนี้เหรอ
ไอ้นี่ผ่านยังนี่ฮะ
เรา
เออของแค่
ผ่านยัง
เราเอาเพื่อนใส่ตรงนี้เลย
เฮ็ดแล้วเฮ็ดเพิ่มไปนี่ไปเบิ่งดูวันนี้บ่ใส่เสื้อศูนย์บ่ฮะว่าเป็นสร้างศูนย์บ่
บ่มีผู้ใดสมบูรณ์
ฮะ เออเบิ่งของเขานี่เห็นไหมบอกแล
เจ้ามีคน้โทรมาขอซื้อบิ๊กเอ็มซื้อแบบโอ้บ้าบ่
ว อืมทำนี่
โทรมาจากชลบุรีเหรอพี่ ขายไหมวะท่านโอ้
บ่ทันแข็งแรงเด้นี่ต้องเชื่อมดามไปนั่นอีกจักหน่อย
ครับผม
ไปเบิ่งต้นเกี่ยวเขาบ่
คุณบ่หัวมันเกี่ยวไง
โคกสะอาดฝั่งซ้ายมือ
ปอนเองทางหาดิ
ก่อนถึงโคกสะอาดอยู่ฝั่งซ้ายมือมันบอกผม
นี่ไปเบิ่งรถเสียตาก่อน
อ๋อทางเข้าว่างั้น
ทางเข้าโคกสะอาดฝั่งซ้ายมือ
เป็นไหนเกี่ยวมือนั่นจวดบ่ คือบ่
เว้ยจะเกียร์หาเลยเหรอ
เกียร์หาเออไอ้นี่เปลี่ยนไหมยังโศกคงโศโศกขางข้อฮะว่าเปลี่ยนสเตอร์ไม่พร้อมตัวนี้
ตึงจวด
เออเพิ่นมันลักแต่งรถเดี๋ยวเฮามาลักลักข้อมูลของเขาครับ
แต่แต่ลมเหรอพี่
เออ เองดูเขาทำเองดูเขาทำนู่น เปลี่ยนคอลูกปืนคอเปลี่ยนยัง
เต็มหมดแล้ว
เออไอ้นี่บอกว่าเดี๋ยวสิพาถอดคอเอาไว้ซ่อมตอน
ตอนมัน
กลางงานบ้างพี่มันไป
เอาไว้ซ่อมตอนมันแตก
โว้ยมันดีแล้วระบบนี่ ไปลองดูวันนี้แหละมาหาข้าวเกี๊ยวดีกว่า
อืม
ไอ้
พาซ่อมรถยังไม่เสร็จจะเอาข้าวไปเกี่ยว
ข้าวเขียวเลย พี่ทำคอนเทนต์หน่อยเกี่ยวข้าวเขียวหลังบ้านอ่ะ
เออข้าวคอนเทนต์หน่อยเกี่ยวข้าวแกหน่อย
ไม่ เออไม่มีใครทำอ่ะเราก็เกี่ยวรอบนึงก็เกี่ยว
บาปกรรม
เฮ้ยต่อไฟเรื่องขอต่อไฟครับเนี่ยโอ้
พี่ซื้อมาให้ดวงหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำอีกเอ๊ะมันซื้อแต่หลอดมา มีหลอดมาขาดจริงๆ
ไอ้วงเดือนเนี่ยยังใส่ไม่เสร็จเลย
เออวงเดือนเองใส่ได้ยัง
ไปซื้อสว่านมา มันเหลือแค่เจาะน็อตใส่สี่ตัว มันไม่มีดอกสว่าน
กูใส่โคตรยากพี่บอกเลย อันนี้ถอดปุ๊บ
เสร็จแล้วไม่ยากไม่ยาก ผมใส่เองกับมือเอง
ครับนี่แหละเดี๋ยวมาเบิ่งระบบเสียตา
พี่ปูฝาตู้ใหม่ปุ๊บใส่โอ้โหถอดโคตรยาก
แต่ตัวเนี้ยมันเอียงอยู่ด้วยครับนี่มอเลนี่ มอเลตัวเดินนี่เอียงอยู่
อืมไม่ตำหนิของเขาอีก
โซคางโซตาเปลี่ยนโซ่ไหมเลยตัวนี้
ไหนตัวข้อนะ
แม่นบ่
ตัวเก้าไม่ได้เปลี่ยนจักโสเลย
กลับคางบ่ถ้ากลับคาง
กลับ กลับขาง
เนี่ยเขาถามระบบไอ้ทางศูนย์เองเลยครับนี่สร้างศูนย์
กลับขางกู
ไปเกี่ยวใดงานต่อไปไปน้ำเนื้อนี่ จะไปล่องรถ
เอ้ยเวลาเกี่ยวเขาพี่เราอยู่
ฮะ
เวลาเกี่ยวเขาบ้าเรา
ไปเลยบ่เฮา
ไปเลย
บุกเลยเนาะ
เลยตัวนี้เอ็ดบ่หายวะ
ไอ้ตัวเดินน่ะนะ
อืม
ตัวเดินเอียงครับนี่
เปลี่ยนบูทหก
อืม
อันนี้ไม่ล่ะสงสัยต้องเปลี่ยนขาไหมมา
เปลี่ยนขาไหมเลย เงินบ่อึดนี่ครับของเขา
บ่ขามันบ่เป็นหยังดอกไอ้แกนมันไหม
สามารถ ตึงได้อีกอยู่
บ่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 
เฮ้ยมาเบิ่งตะแกรงเขา
เอ
มาเบิ่งดูมามามาเบิ่งตะแกรงกันเร็ว
อ โอ้ลักสูตรเขาไป
รักสูตรกัน
ใส่เบิ้งตะแกรงเขาเบิ้ง
เล็กเอาหนึ่งงัวบ่เล็ก
ฮะ
เอาหนึ่งงัวบ่
ไปย่างเนื้องัวบ่
เออเขาปาดงัวอยู่งัวสด
โอ้ย
โอ้
พี่
นี่เบิ่งตะแกรงเขา
เอ้
เฮ
ย
ถามแกมาเขาปะ
้ยเข่าสะอาดได้เลยเบิ่งสั้นสั้นบนนี่สีหุ่นบ่แม่นบ่สีห้า
เออ หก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 
หกบ่ข้างล่างบ่ตะแกรงร่อน
ข้างล่างอันนั้นมากับรถบ่ต้องเปลี่ยน
อ๋อดีแล้วดีแล้ว เอ็งอย่ามาขวางทาง
ขวง
ขวง
เดี๋ยวไปซื้อตะแกรงกลมมันผมเชื่อมใส่ไปเขา มันจะสะอาดดีว่ะ
อันนี้ก็มีปู
อ่ามีปูครับได้ได้
ปูฝาบนใหม่
โอ้เขาเขาห้องอ่ะครับ เบิ้งอ่ะเขาห้องอ่ะไอ้นี่
เออ อันนี้บ่อยเบิ้งอันนี้บ่อยเบิ้ง
เขาห้องฝาตู้นวดขึ้นอ่ะ
บ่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 อันนี้บ่อยเบิ้ง
ไอ้นี่ก็คือแบบว่า ลูกน้องเขาเฮ็ดเองเลย
เออ บ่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 
นี่ลูกน้องเขานี่ อืมบ่เคยเฮ็ดหยังเองจักอย่างครับ
โม
เมื่อวาน
โม
เมื่อวานเมื่อวานลูกน้องไทยน้ำมันเครื่อง
นั่น
กอง
ไอ้นี่บ่มีหยัง
ทำนักขัดแล้ว
เชื่อมกระบะเฮ็ดหางทะลือ
เออเกินเกินเกิน
ไปขี่รถเลาะไปหาซื้อหัวจุลจอดคำ
คือดีซื้อจรวดจนหอดคำเลยบ่
เฮ้ยมันไปไกลได้จากนี้ไปโน่นเจริญแปดร้อยห้าสิบโลเนาะ
โอ้นี่บ่ซื้อจรวดนี่ ไปลักของปลาเรามาบ่แม่นบ่
บ่ได้ลักแต่ว่าขโมย
ขโมยบ่ได้ลักแต่ขโมยเออนี่นะครับ เดี๋ยว เราจิ
มันก็บ่ทันร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ออก อยากออกเกี้ยวกันเดี๋ยวจะออกไปเกี้ยวกับเสียตายเนี่ยมือใดมือใด
บ่ทันมีมือ บ่ทันมีงาน
บ่มีงานเลยเนาะโอ้ยอ้ายว่าบ่มีงานนี่กัน
ตะแกรงกลมหกหุ่นนี่
ครับผม
ของเขาเช็ครถเขาเช็คทุกจุดแล้วครับนี่ เพราะว่ารถเอามาจาก
บ่ทันได้ถอดมาใส่
รถเอามาซื้อเขามาใหม่มันบ่ทันแบบ
ถามว่าเช็คหยังแน่ถามว่าเช็คหยังแน่ตู้
บ่ทันหูใจครับ
ตู้นี่เช็คไว้เลย
ตู้เช็คหมดเลย
สกรูหนึ่งสกรูสองถอดเช็คเปลี่ยนลูกปืน
ของไอ้ ข้อไอ้ของไอ้นั่น ข้อหมูเห็นบ่
เออ
เห็นบ่
กะพี่ตั๊ก
ขาดไหม
ฮะ
ตะแกรงขาด
ตะแกรงอะไร
ตะแกรงกลมใหญ่ข้างบนเลย
เออ ช่างมัน
เห็นของไอ้บ่ข้อหมูขาด
ว่าได้เบิ่งแล้ว
โอ
อัน้นี้ เช็คตู้
นี่มาเบิ่งมาเบิ่งเอามาอยู่ ไปซื้อเบิดหกเจ็ดพันไหม
พี่ดู
ฮะ
อันนี้มันจะซื้ออะไรนะ
บ่สอมแล้วเอาตู้นวดไหมมันขาดไหมเผาขาดอีกเนาะ
อ๋อตะแกรงขาดทำไมไม่เชื่อม
อ๋อไอ้ที่มันดังนะ
เออ
มันมันดังย้อนอหย่าง
เผาขาดเลยเหรอ
เอามันคือแตกจังสี่ไวเหล็ก
เผาขาดเลย เนี่ย แตกได้ได้ซื้อไม้ตัวเนี่ยหกพัน
อ๋อที่ว่ามันดังๆนะ
เออ แต่ว่ามันของไอ้มันเทมันเกี่ยวได้อะ
เออเออคนขับฝีมือ
เองละทำไป
มุนไปปุ้ยเลย
เวลาติดคอกระชากตึงตึง
เผานี่ก็ขาดพี่เลยนะนี่อันนั้นเผาขาดแต่พี่เผายังใหญ่ยังขาดอ่ะอันนี้แตกมุนไอ้ปุ้ยหมดเลยลืมมาฮึคือเป็นแท็กซี่วะมุนอุ้ยปุ้ยจนมามีมองตีนแล้ว
ไปให้เขาเชื่อมให้แม่งเชื่อมมาผิดอีกไหม
เชื่อมไม่ได้ศูนย์อีก รูไม่ตรงกัน โอ้เหนื่อยเลยเมื่อวาน
อ๋อนี่เอาไปเชื่อมแล้ว
บอไอ้ตัวนั่นน่ะ เผามันน่ะเผาขาดน้ำเด้แกนขาดน้ำเด้
อ๋อถ้ามันตั้งบ่ได้
แกนกลางขาดด้วย
ถ้าเกียนมันต้อง
แกนขาดบ่ได้เอามาใส่ตัวนี้บ่ได้
ต้องลงไปต่อศูนย์ดีๆมึงเหรอ
อืม
บ่บ่ได้ขีดให้เขาว่าต่อตรงนี่ไหมเขา
อืม
รูรูหลังได้รูหน้าไม่ได้
ต่อให้มา
รูหน้าได้รูหลังไม่ได้ เลยเจาะรูหน้าเอา
ไม่นี่มาบุก
อันนี้อันนี้ต้องซื้อไหมบ่นี่
ซื้อไม้เรียบร้อยแล้ว เบิดไป
สี่พันห้า
อู้จิบจิบคนละแข้งบอลลูนออกซำนี่
เอาไปตาสแกนมันขาดทำไมไม่ปะ
ตะแกรงอะไร มาไม่ได้ตาดีเลยนี่
มือรั่วขาดไปแล้วเดี๋ยวนี้
เออหลุดออกหมดแล้วเออ
แม่งเดี๋ยวงานเดี๋ยวรุ้นเลยวะ
เออ
ชิ้นๆเลยเนี่ยผมเชื่อใหม่หมดแล้วเนี่ยผมทำเองกับมือเนี่ยพี่นั่งเล่นโทรศัพท์นั่งถ่ายแต่คลิปอะ
อื ม ทำเป็นโม
ผมเชื่อมเองทำเองหมดเลยพี่
เฮ้ยอันนี้เขาสั่งลูกน้องเขาแป๊บเดียว
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวลูกน้องมา
เออ
เซฟเซฟเหล็กเส้นเลยนี่จะขาดหมดแล้วเนี่ย
อืมบ่ต้องไปสอนเขาดอกเขาเฮ็ดดีกว่าเฮาหลาย
แม่นบ่แข่งกันเลย
อืม
อันนี้ตะแกรงนี่ไม่ได้ถอดจากอันเลยเนี่ยนี่
บ่
อืม
มันไม่ได้ถอดเลย ไม่ได้ถอดสักอันเลย
พี่เล็กใจเอาของร้อยห้ามาอันหนึ่งนู่นเกี่ยวข้าวสกปรก
ดึงแต่ ดึงแต่ไส้
ตอนนี้เอ้ยได้ตาได้ถอดข้อได้เปลี่ยนลูกปืนข้อบง
บอครับเดิมครับ
อ๋อ
ปากมันบ่ท่านเคยถอดเลยรถคันนี้นะ
ก็ถอดหมู่บ้านนั่นดิ
ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นรถมาบ่ท่านเคยถอดถอดมาน็อตแมงอย่าอย่ากันคงกันค่ายยังอยู่เต็มบึ๊บบ่เคยถอดเลย
นี่
เพราะว่าอู่อีหยังวะขนาดสเตอร์นะมันก็บ่เคยถอดก็มาถอดออกเจระบีศูนย์ยังอยู่น่ะจะคิดดู
นี่ครับ นี่มาเบิ่งฟ้าตู้นวดเขาฟ้าตู้นวดสองสั้นโอ้ยสามสั้นเหมือนตัวดิ
เฮ้ย นี่แหละ
ป๊าดคือคังเด้อวะ
ง่ายดีนะมัน
ฟ้าตู้นวดสามสั้นพี่น้องป๊าดก็เห็นวะ
หวานบ่
ไปไปฮอนกับเขาโฮมไปเฮา
ทะลุยาก
เดี๋ยวเอารถของมา
อ่าครับ เดี๋ยวเฮารอชมครับ เดี๋ยวสิไปออกเยี่ยวแข่งกันนี่แหละเฮา
ไม่ไหน
อ้อมผ่าเกี้ยวเลยเหรอ
ให้วามปากเกี่ยว <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องพี่เล็กสายดันด้วยครับ。